BLA Happy Health 1 ล้านนะคะ วันนี้รุ้งจะมาเล่าเกี่ยวกับรายละเอียดแผน ซึ่ง 1 ล้านบาทเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นของ BLA Happy Health Premier คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแบบ 500,000 ด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการอัปเดตแผนใหม่ แล้วก็ จะตัดตัว 500,000 ออกไป จะเริ่มต้นที่ 1 ล้านบาทสำหรับตัวเริ่มต้นที่แบบใครกำลังมองหาประกันสุขภาพเริ่มต้น แล้วก็สามารถจ่ายเป็นรายเดือนด้วยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ลุงแนะนำนะคะ ซึ่งรายละเอียดของ BLA Happy Health 1 ล้านเนี่ย จริงๆต้องพูดว่า BLA Happy Health Premier 1 ล้าน มันจะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยววันนี้ลุงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่างแรกก่อนเลยเล่าคอนเซปต์ของ Happy Health Premier ก่อน คือมันจะเป็นวงเงินต่อครั้งในการรักษา หมายความว่าถ้าในปีนั้นเนี่ยเรามี รักษาทั้งหมด 3 โรคแยกกัน มันก็จะเป็นโรคละ 1 ล้านแยกกันไป ไม่ได้เป็นวงเงินต่อปีนะคะ อันนี้เนี่ยจะนับวงเงินใหม่เนี่ยก็คือรักษาคนละโรคกันคนละครั้งกัน หรือรักษาโรคเดียวกันแต่ว่าต้องเว้น 90 วันก็จะเปิดเป็นวงเงินใหม่ให้ สำหรับรายละเอียดข้างในนะคะ ก็คือจุดไฮไลท์อย่างแรกคือค่าห้อง เหมาจ่ายตามจริงในห้องพักเดี่ยวมาตรฐาน หมายความว่าถ้าเราถือตัวนี้ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถไป admit ที่ไหนก็ได้แล้วในประเทศไทย จะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพก็ได้ หรือว่า เลือกสถานที่ที่เราสบายใจในการรับการรักษาได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลค่าห้อง ถึงแม้อนาคตเนี่ยค่าห้องจะมีการปรับเพิ่มเท่าไหร่ก็ตาม เราก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ admit โดยที่ไม่ได้โดนส่วนต่างค่าห้องเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบเหมาจ่ายค่าห้องเป็นห้องพักเดี่ยวมาตรฐานนั่นเอง ทีนี้ต่อมาก็คือวงเงินค่ารักษาการผ่าตัด แล้วก็การเรียกรถพยาบาลในกรณีแบบเรียกรถพยาบาลในเคสฉุกเฉินใช่ไหมคะ หรือค่าห้อง ICU ก็ตามคือจ่ายตามจริงหมดเลย ไม่ได้มีการกำหนดวงเงินอะไรอีกแล้ว ก็คือจ่ายตามจริงตามบิลในวงเงิน 1 ล้านบาทที่เราเลือก ทีนี้มันก็จะมีส่วนของหลังจากที่เรา admit เสร็จ ตอนที่เราจะออกจากโรงพยาบาล ค่ายากลับบ้านในส่วนแผน 1 ล้านเนี่ยจะให้ 20,000 บาท สูงสุด 7 วัน นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยค่ายากลับบ้านในการ admit เนี่ยมันก็จะประมาณ 2-3,000 ประมาณนี้นะคะ เท่ากับวงเงิน 20,000 อันนี้ก็คือเหมือนเหลือๆได้เลย แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือวงเงินฉายแสงล้างไตให้คีโมกรณีไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะ ปกติการรักษาแบบนี้มันจะไม่ได้นับเป็นผู้ป่วยใน คือเราแค่ไปรับยาหรือไปล้างไตแล้วเราก็กลับบ้านจะนับเป็นผู้ป่วยนอก ซึ่งตรงนี้เป็นวงเงินแยกออกมาคือ 1 ล้านบาทต่อปี หมายความว่าถ้าเรามีการ admit ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วรักษาด้วยโรคมะเร็งหรือไตก็ตาม ก็จะเป็นวงเงิน 1 ล้านใช่ไหมคะ ส่วนตอนที่เราออกมาจากโรงพยาบาล ก็จะมีวงเงินอีก 1 ล้านในการล้างไตฉายแสงให้คีโมตรงนี้แยกกัน พอครบ 1 ปีเนี่ยก็จะตัดรอบใหม่ ก็จะเป็น refresh ใหม่อีก 1 ล้านแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เมื่อกี้ที่เล่าไปว่าหลังจากที่เรารับยากลับบ้านเรียบร้อยแล้วจากหลังจากออกมาจากโรงพยาบาล แล้วหมอนัด follow up ตัวนี้ก็จะมีวงเงินอยู่ที่ 2,000 บาท ในการ admit ครั้งนั้นนะคะ คือหลังจากที่เรา admit มาแล้ว แล้วหมอนัด follow up อีก 1 สัปดาห์แบบนี้ค่ะ ก็จะมีวงเงิน 2,000 ตรงนี้ให้ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือจะมีในส่วนของผู้ป่วยวิกฤต คือสมมุติว่าเราเกิดเป็นเช่น มะเร็งระยะลุกลามอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนับเป็นผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็จะได้เงินสดเป็นเงินก้อน เหมือนเราซื้อประกันโรคร้ายแรง อันนี้ให้อีก 300,000 บาท แต่อันนี้ก็คือจะให้เป็น 1 ครั้งใน lifetime ของตัวแบบประกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะอยากฟังเรื่องค่าเบี้ยในตัวแผนเริ่มต้นของ Happy Health Premier 1 ล้านนะคะ ค่าเบี้ยนะคะก็คือ อันนี้ลุงยกตัวอย่างสำหรับเพศหญิงและชายอายุ 35 ปีมาให้นะคะสำหรับเพศชายเนี่ยอายุ 35 เบี้ยแบบไม่มีรับผิดส่วนแรกเลย หมายความว่าคุ้มครองตั้งแต่บาทแรกที่เราทำประกันนะคะ ก็คือเบี้ยอยู่ที่ 19,944 บาทต่อปี ส่วนเพศหญิงอายุ 35 ปี เบี้ยอยู่ที่ 21,865 บาทต่อปี เบี้ยตรงนี้เนี่ยคือมันจะคือแผน BLA Happy Health Premier เนี่ยจะมีการปรับเบี้ยเพิ่มทุกๆ 5 ปีตามช่วงอายุที่ลงท้ายด้วยเลข 1 กับเลข 6 ซึ่งเราก็จะเห็นตามในตารางตรงนี้ว่ามันจะมีการค่อยๆ ปรับเพิ่มยังไงได้บ้าง ไอเบี้ยตรงนี้ค่ะ เราสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน รายปีได้ แล้วก็สำหรับเบี้ยปีแรกเนี่ยสำหรับบางคนจ่ายเบี้ยรายปี สามารถเลือกผ่อน 0% 4 เดือนได้ด้วยในบัตรเครดิต กรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรี กสิกรนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดแผนของ BLA Happy Health Premier 1 ล้านบาท แล้วก็ตัวอย่างค่าเบี้ยคร่าวๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากปรึกษากับรุ้งก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @BLATeamA ค่ะสำหรับใครที่อยากให้รุ้งดูแลนะคะ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @BLATeamA ค่ะ